พระคาถาสาริกาลิ้นทอง พระคาถาสาริกาลิ้นทองนี้เป็นคาถาที่ใช้สำหรับเสกขี้ผึ้งสีปาก เสกหมากเสกน้ำกิน หญิงชายทั้งหลายได้ยินเสียงเราไพเราะรักเราแล ก็จะออกมาในแนวทางที่เป็นเสน่ห์นะครับ เป็นเสน่ห์ ผมได้มาจากเพจสัจชายะละสายนเวทนะครับ ก็ต้องให้เครดิตสำหรับเพจนี้ที่นำคาถาของเขามาเผยแพร่ต่อนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคาถาบทนี้ว่าดังนี้นะครับ ก่อนขึ้นคาถาขึ้นนะโมสามจบแล้วค่อยขึ้นคาถานะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นขึ้นคาถานะครับ จะหนึ่งจบสามจบเก้าจบก็แล้วแต่สะดวกหรือจะภาวนาไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ชิวหายังมะทุลังวาจัง ชิวหาวาจันติ พุทสิตวา จะสุนทลังปิยาเยวะปิยันตุนา อีกสักครั้งนะครับ ชิวหายังมะทุรังวาจัง ชิวหาวาจันติ พุทสิตวา จะสุนทลังปิยาเยวะปิยันตุนา นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าการใช้คาถานั้นถ้าจะให้ได้ผลนะครับ เราจะต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ เป็นคนดีมีศีลธรรมนั้น หมายถึงว่าคิดดีทำดีพูดดี แล้วก็ถือศีลห้านะครับ การใช้คาถาสาริกาลิ้นทองนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไปใช้ผิดๆได้นะครับ ใช้ในทางที่เป็นเสน่ห์แล้วมีประโยชน์ในเรื่องของการค้าขายการทำงานจะดีจะสมบูรณ์กว่านะครับ แต่ถ้าไปใช้ในทางที่ผิดก็แน่นอนล่ะ ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีก็จะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้ให้ถูกต้อง เป็นคนดีมีศีลธรรม ถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ผิดลูกผิดเมีย ไม่ผิดสามีชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพสุรา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุรา ยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ รวมแล้วจึงจะเรียกว่าถือศีลห้า เมื่อเราถือศีล ศีลก็จะคุ้มครองเรา รวมทั้งต้องประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องพื้นฐานของคนที่ใช้คาถานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ